สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวก็จะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูนะครับแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางออกมาประกาศแล้วนะครับว่าจะปิดตายปราสาทตาเมือนธมไปชั่วกัลปวสานท่านใช้คำนี้เลยนะครับในขณะที่เดินทางไปบรรยายพิเศษที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แต่ก่อนอื่นผมขอสรุปข่าวด่วนด่วนจีเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับรู้สึกสับสนเลยนะครับกับท่าทีของการประชุมสสพรรคประชาชนเพราะเมื่อสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาผมย้อนกลับไปครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับประมาณ 17 นาฬิกามันมีรายงานข่าวออกมาจากที่ประชุมสสของพรรคประชาชนว่ามีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ จะโหวตให้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลจากพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยข่าวเนี่ยไปไกลถึงขนาดที่ว่าวันพรุ่งนี้นัดเซ็นสัญญากันเลยที่อาคารรัฐสภาแต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ NationTV ถ่ายทอดสดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมการแถลงข่าวโดยคุณภริศกับคุณประกรณ์วุฒิเนี่ยนะครับยืนยันอย่างชัดเจนเอาฟังช้าๆชัดๆนะครับสส ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเท่านั้น ไม่มีการลงมติ ว่าจะเลือกภูมิใจไทยหรือว่าเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แล้วก็บอกว่าจะยังคงเปิดรับฟังความคิดเห็นจากบรรดาสมาชิกพรรคผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียตลอดทั้งคืนไปจนถึงวันพรุ่งนี้เช้า ที่กรรมการบริหารพรรค จะประชุมปิดท้ายว่าจะเลือกภูมิใจไทยหรือว่าพรรคเพื่อไทยสรุปก็คือข่าวที่ออกมาตอน 5 โมงเย็นเนี่ย อันนั้นเป็นการโยนหินถามทางเป็นข่าวปล่อยเป็นข่าวลือ อย่างมีนัยยะแอบแฝงทางการเมืองหรือเปล่าแต่สรุปว่ายังไม่มีมตินะครับช่วงนี้ข่าวลือเยอะข่าวลือที่ว่านี้มีทั้งข่าวปล่อยข่าวเสี้ยมหรือว่าเป็นลักษณะของการโยนหินถามทางสรุป ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับคือสสไม่ได้ลงมติเอางี้ละกันพรรคประชาชน140กว่าคนนะครับจะให้กรรมการบริหารพรรคชี้ขาดในวันพรุ่งนี้จะมีคำตอบออกมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมคุณผู้ชมรอติดตามในช่วงทันข่าวค่ำเนชั่นเพราะก็จะมีความเคลื่อนไหวของคุณชัยเกษมวันนี้ปรากฏตัวออกมาแล้วพร้อมกับคุณทักษิณด้วยที่พรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารพรรคประชาชนยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรอะไรก็สามารถพลิกหน้าพลิกหลังได้ตลอดเวลานะครับอ่ะผมเอามารายงานกลัวคุณผู้ชมสับสนเดี๋ยวรอดูครับในช่วงทันข่าวค่ำมีรายละเอียดเบื้องหน้าเบื้องหลังครบถ้วนสมบูรณ์อย่างแน่นอนทีนี้มาติดตามสถานการณ์ของไทยกับกัมพูชาผมจะเริ่มต้นกันที่ เรื่องของกัมพูชาซึ่งตอนนี้กำลังอดตายเพราะว่าแห่กลับประเทศกันไป หลายแสนคนนะครับ พอสงครามมันยุติแล้วสถานการณ์ค่อยๆคลี่คลายชาวกัมพูชาก็จะรู้ซึ้งเป็นอีกครั้งหนึ่งว่าโดนฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตหลอกครับ ล่าสุดกองกำลังบูรพาไปลาดตระเวนในพื้นที่หมู่บ้านผ่านศึกเขตที่3หมู่ที่5อำเภออรัญญประเทศสามารถจับกุมได้อีก16คนแบ่งเป็นชาย11แล้วก็ผู้หญิงอีก5ก่อนหน้านี้ก็จับกุมได้ชุดหนึ่งไม่ได้มาแต่เพียงผู้ใหญ่ในวัยทำงานนะครับยังเอาเด็กมาด้วยเพราะมันรู้ไงว่ามาที่ในประเทศไทยเนี่ยเด็กเรียนฟรีคุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเห็นไหมเด็กเขมรทุกคนชอบไปโรงเรียนคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหอบเข้ามาเนี่ยนะครับมันไม่ได้หอบมาแต่คนวัยทำงานมีเด็กมาด้วยนะครับโดนหลอกเสียค่าใช้จ่ายไปหัวละ 6,000 นะครับแรงงานกลุ่มนี้ได้บอกเลยนะครับว่าโดนเขมรด้วยกันเองหลอกประกาศให้เดินทางกลับประเทศบอกว่าจะหางานดูแลชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นไปตามที่รับปากอดอยากอดตายไม่มีงานการทำนะครับก็เป็นเรื่องที่บรรดาอินฟลูเอนเซอร์เขมรไม่เคยพูดเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับวันๆก็หาแต่ข่าวปลอมเนี่ยมาด่าแล้วก็โจมตีประเทศไทย เช่นเดียวกับนายซุนเมษาโฆษกกระทรวงแรงงานและก็ฝึกอบรมอาชีวศึกษาของเขมรออกแถลงการโกหกนะครับบอกว่าพวกเขายังมีอัตราว่างงาน กว่า 90,000 ตำแหน่ง แล้วจะเพิ่มขึ้นกว่า 300,000 ตำแหน่งมีบำนาญเงินสวัสดิภาพความปลอดภัยสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างมากมายพร้อมกับเตือนนะครับว่าการ เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศโดยไม่มีเอกสารถูกต้องนั้นเนี่ยนะครับจะถูกเลือกปฏิบัติและก็ถูกดำเนินคดีถึงขั้นติดคุกนะ ไม่ได้ถูกเลือกปฏิบัติหรอกครับประเทศไทยไม่ให้เข้า ก็มันเขาด่านมันปิดอ่ะ ถ้าเข้ามาก็เท่ากับว่าลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเวลามาพูดจาด้อยค่าประเทศไทยเนี่ย ไปทำให้ได้อย่างที่พูดนะ แล้วชาวกัมพูชาจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ใช่พูดอย่างทำอย่างนี่ให้ดูนี่คุณผู้ชมครับสาวกัมพูชาคนหนึ่งเขาบอกว่าชาติหน้าเนี่ยชาตินี้ยัง คือชาตินี้ยังไม่ตายเลยนะแต่ว่าพูดถึงชาติหน้าแล้ว
ทำไม
บอกว่าชาตินี้ขอเป็นคนไทยและขออยู่เป็นคนไทยแต่ไม่ได้สัญชาติไทยนะแต่ถ้าชาติหน้าตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยอยากเป็นคนไทยเลยคุณผู้ชมครับ เพราะชีวิตความเป็นอยู่ดีกว่าที่ทำงานอยู่ฝั่งกัมพูชาลองฟังดูครับ
ประเทศไทยอ่ะมีอยากมีกิน
แล้วไม่คิดจะกลับบ้านเหรอ
กลับไปทำไม ไปอดตายบ่ระเบิดก็ยังไม่ได้ทุกข์นี่ระเบิดหรอก กลับไปมีแต่ตายยอดอดข้าวกิน
เขาบอกว่าเขาจะยึดสัญชาติเขาจะยึดที่ยึดทางไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวหรอก ทางที่ของฉันมันไม่มีหรอกอยากยึดชาติก็ยึดไป
แล้วเขาไม่ให้สัญชาติแล้วนะ
ไม่ให้ก็แล้วแต่เขา แต่ว่า
อืม
ทหาร ประเทศไทยตำรวจประเทศไทย อยากจับฉันนี่ไปกลับไปเขมรฉันขอร้องมาอยากยิงให้ตายขอให้เป็นศพประเทศไทย เกิดมาเป็นลูกประเทศไทยหัวใจฉันเป็นเขมรมาแล้ว แต่ ตอนนี้
อ่า
เป็นหัวใจเป็นคนไทย รักแผ่นดินไทย เกิดชาติหน้าเขาขอเป็นเกิดเป็นคนไทย
นี่แหละครับคือสิ่งที่มันกำลังจะกัดกินคนเขมรหลังจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาเริ่มคลี่คลายลงไปเพราะพวกท่านจะไม่มีงานทำแล้วก็จะอดตายนะครับก็เลยไม่แปลกนะครับที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงก็อยากจะเข้ามาในประเทศไทยเพราะมีมนุษยธรรมสูงส่งรับเข้าเรียนแม้ว่าจะหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับอย่างกรณีของนักศึกษาทุนเรียนฟรีคนเขมรที่มาเรียนในประเทศไทยล่าสุดนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้ออกแถลงการณ์นะครับยืนยันครับว่านักศึกษารายดังกล่าวได้ลาออกจากการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้วก็เดินทางกลับประเทศก่อนจะเข้ารับหน้าที่ทหารตามคำสั่งของฮุนเซนดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังจึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการของมหาวิทยาลัยตามกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับ นักศึกษาคนดังกล่าวมันชื่อว่ารณชิตนะฮะมันได้ทุนเรียนฟรีจนถึงชั้นปีที่2ครับคุณผู้ชม ล่าสุดเพจ Army Military Force นะครับผมเริ่มสับสนละสรุปเนี่ยรณชิตไปเป็นทหารเขมรหรือว่าเป็นสายลับให้กับทางการไทยหรือเปล่าเพราะรณชิตจะมีพฤติกรรมถ่ายรูปเซลฟี่ของตนเองนะครับและไม่ได้ถ่ายธรรมดาจะบอกพิกัดตัวเองด้วย รวมไปถึงบอกรายละเอียดของการปฏิบัติงานเช่นแบกเสบียงอุปกรณ์การก่อสร้างมันจะขึ้นไปฐานอาทิตย์ละ3วันโดยขึ้นบันไดไม้มากกว่า 1,780 ขั้นโหรณชิตถ้าเป็นสายลับจริงก็ไม่ต้องบอกละเอียดขนาดนี้ก็ได้ เล่นบอกเป็นจำนวน 1,780 ขั้นทำงานอาทิตย์ละ3วันอยู่ฝั่งหมู่บ้านตึกทลาตำบลโกนเกลียวอำเภอสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งเป็นฐานทหารของกัมพูชาตั้งอยู่แนวเขาพนมดงรักทางตอนใต้หนองคนาช่องคนาตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับรณชิตส่งข้อมูลผ่านทาง Facebook เนี่ยระบุพิกัดเนี่ยแน่นเปรี้ยเลย คุณผู้ชมแน่นเปรี้ยเปรี้ยเลยคุณผู้ชมดูเองครับรณชิตระบุพิกัดเพราะนั้นก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นนักศึกษาไทยนักศึกษาเขมรหัวใจเขมรหรือว่าเป็นสายลับให้กับประเทศไทยกันแน่นะฮะคุณผู้ชมครับ แปลกประหลาดดีเหมือนกัน โพสต์คือเปิดสาธารณะเลยนะ แต่พอหลังจากที่ Army Military Force ก็เอามานำเสนอเนี่ยล่าสุดเนี่ยปิดค่าการเข้าถึงไปละก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกับฮุนเซนยังไงอย่างนั้นนะครับไปดูคุณกันจอมพลังกันบ้างเขมรเล่นสกปรกอีกแล้วนะครับล่าสุดขู่สังหารลูกสาวของคุณกันจอมพลังซึ่งมีอายุแค่เพียง2 ขวบเท่านั้นพร้อมกับทำรูปตัดต่อบอกว่าลูกของคุณกันนั้นเสียชีวิตไปแล้วคุณกันบอกเลยนะครับว่านี่คือสิ่งที่เขมรทำกับเด็ก2 ขวบในฐานะคนเป็นพ่อและก็เป็นคนไทยผมจะปกป้องลูกและก็แผ่นดินไทยด้วยชีวิตของผมลองฟังดูครับ
คนไทยใจดีกับเด็กเขมรเมตตาเด็กเขมรถึงขนาดว่าเอาเงินภาษีของคนไทยไปส่งเสียให้เด็กเขมรเนี่ยได้เรียนหนังสือแบบฟรีๆแต่กลับกันเขมรเนี่ยที่โตแล้วคนกัมพูชาเนี่ยที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยกลับเข้ามาขู่สังหารลูกผมซึ่งอายุเพียงแค่2 ขวบและทำลูกว่าลูกผมเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วผมเอาเรื่องนี้นะครับมาให้ทุกคนได้รับรู้ทุกคนจงดูไว้นะคนไทยเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีเมตตากับเด็กยังสงสารเด็กล่าสุดนี่เด็กเขมรคนไทยนี่ยังช่วยไว้แต่สำหรับเขมรนี่ไม่เคยสนนะครับว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เอาหมดทุกคนช่วยกันส่งเรื่องนี้ครับออกไปให้กับชาวโลกนะให้กับคนทั่วประเทศไทยได้เห็นว่าเขมรเนี่ยปฏิบัติกับเด็กไทยยังไงแล้วกับเด็ก2 ขวบที่เป็นผู้หญิงคนเขมรเนี่ยยังคิดไม่ได้เลยว่าควรทำหรือไม่ควรทำแล้วผมนะครับในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วก็เป็นพ่อผมจะปกป้องลูกสาวแล้วก็แผ่นดินของผมเนี่ยด้วยชีวิตทุกคนช่วยกันส่งต่อไปครับนะให้ชาวโลกได้เห็นให้คนไทยทั่วประเทศได้เห็นแล้วให้คนกัมพูชาได้เห็นว่ามนุษย์ที่โตแล้วเนี่ยเขาปกป้องเด็กนะครับไม่ใช่เขารังแกเด็กคนไทย
นะฮะคุณผู้ชมจากการจอมพลังผมจะตัดสลับมาดูสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมืองธมกันบ้างตั้งแต่การสู้รบเนี่ยนะครับกว่าที่คนเขมรจะรู้ความจริงว่าปราสาทตาเมืองธมหรือรวมไปถึงภูมะเขือเนี่ยโดนไทยยึดเอาไว้เนี่ยพวกเขาต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับเพราะว่าสื่อแล้วก็ AI ทางฝั่งของกัมพูชาโดยสแกมโบเดียเนี่ยสามารถนำเสนอข้อมูลหลอกลวงสะกดจิตพวกเขาอย่างหนักหน่วงเลยครับวันนี้ปราสาทตาเมืองธมอยู่ในพื้นที่ของไทย กองทัพภาคที่2ล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับวันนี้จึงได้มีการเปิดเผยหลักฐานนะครับว่าเขมรต้องการยึดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมโดยไม่สนใจตัวปราสาทยิงทั้งปืนเล็กปืนใหญ่จรวด BM 21ถล่มปราสาทตาเมือนธมเอาไว้กัมพูชาถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญากรุงเฮกว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในกรณีพิพาททางอาวุธค.ศ. 1954 นะครับหลักฐานเหล่านี้ยังชี้เห็นนะครับว่ากัมพูชาแม้จะเป็นภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลกและก็มีแหล่งมรดกโลกอันทรงคุณค่าหลายแห่งภายใต้การดูแลยิ่งตอกย้ำถึงความรับผิดชอบของกัมพูชาที่ต้องปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของโลกตามที่ได้ร่วมเป็นภาคีทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับสวนทางกับหลักการและพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิงนะครับนี่คือหลักฐานที่เราจะได้ประจานชาวโลกและผมอยากให้คนเขมรได้ฟังคำนี้รวมไปถึงคนไทยด้วยนะครับคำพูดของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ครับวันนี้ท่านเดินทางไปบรรยายพิเศษที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ มีอยู่ตอนหนึ่งที่ท่านให้สัมภาษณ์พูดถึงปราสาทตาเมืองธมจริงๆพูดถึงภูมะเขือแล้วก็อีกหลายจุดเลยนะครับ ท่านบอกเลยนะครับว่ามีพื้นที่ช่องอานม้าปราสาทตาเมืองธม ที่ทหารไทยได้วางรั้วลวดหนามเอาไว้ทั้งหมด หากเขมรหรือว่าทหารกัมพูชามาแตะรั้วของผมต้องทำใจ เพราะผมถือว่ามันเป็นการแตะต้องอธิปไตยของไทย ถ้าอยากจะรู้ว่าแตะต้องแล้วจะทำอย่างไรก็ลองมาแตะดูสิ และยืนยันว่ารั้วพื้นที่ของกองทัพภาคที่2โอ้โหคำนี้เนี่ยมันหนักแน่นจริงๆท่านบอกว่ารั้วจะอยู่ไปชั่วกัลปวสานก็คือจะอยู่ไปแบบตลอดกาลสำหรับปราสาทตาเมืองธมก็จะถูกปิดตายรั้วลวดหนามขึงแล้วขึงเลยจะไม่มีวันเอาออกถ้าเขมรต้องการข้ามมายังฝั่งไทยเพื่อเยี่ยมชมปราสาท ตาเมืองธมก็ต้องใช้วีซ่าหรือพาสปอร์ต เท่านั้นครับ โอ้วันนี้เป็นครั้งแรกเลยคือตอนก่อนหน้านี้ท่านยังบอกว่าขอพิจารณาก่อนว่าจะปิดตายปราสาทตาเมืองธมไหม ล่าสุดท่านพูดถึงขนาดที่ว่าล้อมรั้วชั่วกัลปาวสานน่ะแล้วก็ปิดตายเป็นคำพูดที่หนักแน่นมากๆในงานบรรยายนะครับ นอกจากนั้นในการบรรยายช่วงหนึ่งท่านมีน้ำเสียงสั่นเครือเลยครับเพราะว่าสถานการณ์การสู้รบทุกคนทราบครับว่าแม่ทัพภาคที่2นั้นรักเป็นห่วงลูกน้องทุกคนทุกนายที่สูญเสียนะครับท่านเล่าให้ฟังนะครับว่าโดยปกติแล้วตัวของแม่ทัพเองชอบใส่ชุดฝึกเพราะเป็นชุดที่น้องๆเสียชีวิตมีน้องขาขาดตาสองข้างบาดเจ็บสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อที่จะสดุดีเขา คือถ้าใครมานั่งในตำแหน่งนี้ ท่านอยากให้คิดนะฮะพูดให้คิดแล้วมีทหารบาดเจ็บสรุปทหารไทยบาดเจ็บ 666 คนนะครับ โอ้ขนาดไทยเนี่ย666 คน ทหารเขมรเนี่ยไม่เป็นหลายพันไม่เป็นหมื่นเลยแหละครับคุณผู้ชมครับและท่านก็ยืนยันว่าการสู้รบครั้งนี้ ทหารไทยเสียชีวิต18 นาย แม่ทัพต้องไปเยี่ยมทุกคน แล้วก็ไม่เคยเหนื่อยที่จะไปเยี่ยมเยียนพวกเขาเพราะสิ่งที่เขาทำเหนื่อยมากกว่าพวกเราครับ
พี่กุ้งจะไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นยกเว้นเขาบังคับ ชอบแต่งชุดนี้ครับเพราะ ชุดนี้คือ ชุดที่น้องๆเสียชีวิต มีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาด แขน ตาสองข้าง คือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะ สดุดีเขา คือถ้าใครไม่มานั่ง ในตำแหน่งพี่เนี่ยไม่รู้666 คน บาดเจ็บ เสียชีวิต 18 ท่าน แม่ทัพต้องเยี่ยมทุกคน ผมไม่เหนื่อยเลยที่จะ ไปเยี่ยมพวกเขา เพราะสิ่งที่เขาเหนื่อย มากกว่าเราอีก
จากตัวปราสาทตาเมือนธมผมไปดูที่ตาควายตาควายนี่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะจนถึงปัจจุบันทหารเขมรก็ยังยึดตัวปราสาทเอาไว้แล้วก็มีการซุ่มเข้ามาวางระเบิดทั้งพิมพ์ N2 แล้วล่าสุดเนี่ยใช้ระเบิดประกอบลักษณะของแสวงเครื่องขึงลวดหนามด้วยนะครับขึงเส้นลวดนะครับขึงเส้นลวดเป็นกับดักนักข่าวก็เลยไปสอบถามพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็ออกมาตอบโต้อย่างหนักหน่วงบอกว่าแม้รัฐบาลกัมพูชาออกมาระบุตั้งใจว่าจะพูดคุยกันแต่ทหารกัมพูชากลับไม่มีวินัยยังคงยั่วยุอยู่ตลอดโดยได้สั่งการให้นำหลักฐานมาประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศและให้พยายามลาดตระเวนเฝ้าตรวจสอบหากพบใครในช่วงที่มาวางระเบิดให้สามารถจัดการได้เลยคือถ้าหากพบทหารเขมรโผล่หัวมาเนี่ยจัดการได้เลยนะครับอย่างที่ตนเคยพูดเอาไว้ถ้าเอามาวางระเบิดก็กลับไปแต่ต้องกลับไปแต่ดวงวิญญาณเท่านั้นครับ
นะครับเพราะนั้นก็หลักฐานก็ยืนยันชัดเจนว่าทางทหารกัมพูชานะเข้ามาวาง ซึ่งตามที่ผมได้เคยพูดมาตลอดนะว่า ถึงแม้ฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาจะแสดงความตั้งใจว่าจะ มีการพูดคุยก็ตามนะครับแต่ทหารกัมพูชาเนี่ยไม่มีวินัยนะครับไม่มีวินัยก็ยังยั่วยุอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น ในขั้นนี้ก็ได้สั่งการไว้2อย่างหนึ่งก็คือให้ทำเอาหลักฐานมานะครับแล้วก็ประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศนะครับอันที่สองก็คือบอกว่าให้พยายามลาดตระเวนเฝ้าตรวจนะครับถ้าตรวจพบว่าในช่วงที่เขากำลังมาวางจริงๆเนี่ยก็จัดการได้เลยนะครับแบบที่เคยพูดเอาไว้ว่าถ้ากลับเข้ามาวางกลับไปก็กลับแต่เป็นยานอย่างเดียวแล้วกันนะครับ
ดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยไปดูทางฝั่งกัมพูชากันบ้างนะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าปิดตำนานนางมาลีโสเจียตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดสำนักงานโฆษกรัฐบาลกัมพูชาประกาศนะครับว่าจะยกเลิกการแถลงข่าวรายงานสถานการณ์ชายแดนรายวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแต่จะกลับมาอีกครั้งหากสถานการณ์มีความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็จบงานมาลีโสเจียตาปิดตำนานไปเลยนะครับหากว่าไม่มีการสู้รบกันอีกเพราะตลอดระยะเวลาประมาณ2เดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่ามาลีเนี่ยนะครับออกมาแถลงข่าว fake news โกหกคนทั้งโลกอย่างน่าไม่อายจะเป็นที่จดจำของคนไทยไปชั่วกัลปาวสานเช่นเดียวกันนะครับ ผมปิดท้ายกันที่ข่าวอื้อฉาวสแกมโบเดียของแท้แน่นอน 100% ที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับต่างเฝ้ารอคอยจัดการล่าสุดเดอะคอเรียเฮเราซึ่งเป็นสื่อของเกาหลีใต้นะครับได้นำเสนอนะครับว่าจนถึงเดือนกรกฎาคมล่าสุดไม่ได้เฉพาะคนไทยนะครับมีชาวเกาหลีถูกลักพาตัวแล้วก็กักขังในกัมพูชารวมกว่า252 คดีเพิ่มขึ้นอย่างมากจาก17คดีในปี 2566 และคดีในปี 2567 นะครับมิเท่านั้นเดือนที่แล้วยังพบว่ามีชายชาวเกาหลีเสียชีวิตอย่างปริศนาโดยมีร่องรอยถูกทำร้ายแล้วก็ทรมานในประเทศกัมพูชาอีกด้วยครับเห็นไหมฮะ นี่เป็นเมืองแห่งการฉ้อโกงค้ามนุษย์แล้วก็หลอกลวงระดับโลกซึ่งเราต้องประจานให้กับชาวโลกได้รับทราบกันต่อไปและทั้งหมดทั้งมวลก็คือยุคลชนข่าวนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าทันข่าวค่ำมีสถานการณ์ข่าวให้ติดตามอีกเยอะเลยนะครับแต่เราจะเริ่มต้นกันที่การไปช่วยชาวบ้านครับตามล่าแก๊งเงินกู้ดอกโหดมันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง บุกข่มขู่ชาวบ้านถึงขนาดยิงปืนโชว์เลยนะครับตามต่อในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ